สมัคคานังตะโปสุโข ความเพียรพยายามเพื่อความสามัคคีกัน ก่อให้เกิดความสุขเสมอ ขอพุทธศาสนิกชนร่วมสืบสานพุทธประเพณีงานบุญ เส้นใยฝ้ายสายใยบุญ จุลกฐิน ณ วัดเขาลังพัฒนา ตำบลคลองเกต อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน 2566 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปสายใยบุญ เดินทางหลั่งไหลเข้าวัดเขาลังพัฒนา ร่วมแต่งกายด้วยเสื้อขาว เพื่อแสดงถึงความบริสุทธิ์ของสีฝ้ายตามประเพณีความเชื่อการปลูกฝ้ายจุลกฐิน ติดตาม Facebook เพจประชาสัมพันธ์วัดเขาลังพัฒนา Facebook เพจนาคราชามหาเศรษฐีวัดเขาลังพัฒนา ร่วมบุญได้ที่วัดเขาลังพัฒนา หรือบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 197 225 3789 197 225 3789 พระอธิการปรีชา ฐานวโร สร้างเขต โทร 089 903 4428 089 903 4428 อย่าลืม อย่าพลาดร่วมสืบสานพุทธประเพณี งานบุญ เส้นใยฝ้าย สายใยบุญจุลกฐิน ณ วัดเขาลังพัฒนา ตำบลคลองเกต อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา ณ วัดเขาลังพัฒนา ตำบลคลองเกต อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี